ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับก็วันนี้เห็นหนึ่งใส่เสื้อ Skootar แบบนี้ใช่ไหมครับหนึ่งมาทำตามสัญญาแล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่หนึ่งนะครับ พาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับโครงการนะครับส่งอาหารให้กับผู้ป่วยนะครับหรือว่า Home Isolation นั่นเองนะครับของทาง Skootar นะครับที่ช่วงนี้นะครับเขามีนะครับโครงการในการส่งอาหารให้กับผู้ป่วยที่ติดโควิดอยู่ทางบ้านนะ ซึ่งค่ารอบเริ่มต้นนะครับของงานนี้นะครับเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับวันนี้หนึ่งจะพาทุกคนนะครับไปดูขั้นตอนการรับงานต่างๆนะครับตั้งแต่รับงานส่งอาหารนะแล้วก็ได้ค่ารอบหรือแม้แต่ปัญหาต่างๆที่เราจะเจอนะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงนี้หรือเปล่านะครับก็คือเสียงการส่งงานเข้ามาในแอปนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เวลาที่หนึ่งออกมาทำคลิปนะครับตีห้าสี่นาทีนะครับซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับไปดูขั้นตอนกันเลยดีกว่านะครับว่าเพื่อนๆต้องทำอะไรกันบ้างนะครับทุกคนไปดูกันได้เลยนะครับครับหลังจากที่ระบบเราเปิดงานมาแล้วนะครับเราก็ล็อกอินเข้าแอป Skootar ตามปกตินะครับอันเนี้ย งานนะครับจะถูกจ่ายมาตั้งแต่เวลาตีห้านะครับถึงเก้าโมงนะครับโดยประมาณนะครับสำหรับงานส่งอาหารของผู้ป่วยนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยตีห้าห้านาทีนะครับงานก็จะเด้งมาเยอะแยะมากมายนะครับและก็นะครับจะบอกเวลาในการรับงานนะครับว่าเพื่อนๆต้องไปรับงานตอนกี่โมงนะอันนี้บางกะปินะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าบางกะปิเนี่ยอยู่โซนไหนนะครับหรือว่าอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับผมก็เราสามารถคลิกเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับแต่บางทีเนี่ยเราต้องรีบคลิกก่อนนะครับบางทีงานอาจจะหายไปเร็วนะครับอันนี้คือแบบตีห้าและคนอาจจะยังมาวิ่งน้อยนั่นเองนะครับหนึ่งก็เลยแบบได้รับงานที่แบบดูง่ายดูรายละเอียดได้นะครับซึ่งนะครับเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าที่ไหนมีงานบ้างนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราเปิดระบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทาง Skootar นะครับเขาจะมีกลุ่ม ไลน์นะครับเกี่ยวกับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปดูนะครับเขาจะอัปเดตสถานที่อัปเดตร้านค้าในแต่ละวันนะครับว่าวันนี้พรุ่งนี้นะครับจะมีงานที่ไหนบ้างช่วงเวลาไหนบ้างนะครับเราก็สามารถดูในกลุ่มไลน์ที่เขามีมาให้เลยนะครับอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะพาทุกคนไปรับงานกันที่ โรงแรมนั่นเองนะครับก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสำหรับคนที่จะวิ่งงานโครงการนี้นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับกระเป๋านะครับขอเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้หนึ่งเตรียมกระเป๋าไซส์ใหญ่มากมาเลยนะครับใหญ่ที่สุดเท่าที่หนึ่งมีแล้วนะครับแล้วก็เสื้อเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อของทางค่าย Skootar นะครับถ้าเราไม่มีเสื้อของทางเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับขอให้เพื่อนๆเนี่ยครับใส่เสื้อสุภาพก็พอนะครับเสื้อคลุมแจ็คเก็ตนะครับแต่เขาไม่อนุญาตนะครับให้ใส่เสื้อของแบรนด์อื่นๆไปขับนะครับผมแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยใช้แบรนด์อื่นได้นะครับแต่ว่าเสื้อเนี่ยเขาขอแล้วกันนะครับว่าเออใส่เสื้อสุภาพดีกว่านะครับและสำหรับมือใหม่เลยนะครับที่ไม่เคยวิ่งงาน Skootar มาก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปดูคู่มือการวิ่งงานของทาง Skootar ได้หมดเลยนะครับหรือแม้แต่คู่มือการรับงานนะครับในกลุ่ม ไลน์นะครับเขามีบอกไว้แล้วนะครับ ไลน์ที่หนึ่งบอกให้ทุกคนเข้าไปนะครับก่อนเริ่มงานนะที่เขาจะบอกจุดการรับส่งงานต่างๆจุดที่เหลืองานว่าตอนนี้กี่โมงนี้เหลืองานประมาณไหนนะครับก็นะครับเรามารับงานกันเลยดีกว่านะครับมาจองงานกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้คนยังจองน้อยนะครับคู่แข่งเรายังน้อยนั่นเองเพราะ เราตื่นเช้านะครับหรือว่าเรายังไม่ได้นอนนั่นเองนะครับนี่นะครับทุกคนเราจะรับงานไหนดีนะครับงานเด้งมาเรื่อยๆเลยอะ ปึ๊บจำนวนผู้ป่วยต้องที่ส่งห้ารายซอยเจริญราษฎร์ทุ่งวัดดองซอยสี่ถนนจันทร์ทุ่งวัดดอนอยู่สาทรสาทรหมดเลยนะครับสมมุติว่าเราชอบงานนี้นะครับอ่าหนึ่งเลือกงานนี้เลยแล้วกันนะครับวันนี้หกโมงครึ่งได้ค่ารอบสองร้อยสามสิบสองบาทนะครับอยู่ห่างจากเราเนี่ยที่ยังอยู่เนี่ยที่พักหนึ่งครับ เจ็ดจุดหนึ่งสาม กิโลเมตรเป็นเขตบางกะปิไปส่งที่ทุ่งวัดดอนแล้วก็ทุ่งวัดดอนทุ่งวัดดอนทุ่งวัดดอนทั้งหมดห้าจุดด้วยกันนะครับเป็นงานมอเตอร์ไซค์เป็นงานส่งอาหารนั่นเองนะครับเราไม่ต้องเก็บเงินสดจากที่ร้านนะครับ แล้วเราก็เข้ามาดูรายละเอียดนะครับถ้าเราสนใจในการรับงานนะครับเราก็กดรับงานได้เลยนะครับแล้วก็เขาก็จะมีปุ่มแผนที่นะครับถ้าเราไม่รู้นะครับว่าร้านค้าหรือว่าจุดที่เราจะต้องไปส่งเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูแผนที่ได้เลยนะครับผมก็จะบอกจุดทั้งหมดที่เราจะต้องไปส่งนั่นเองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดเห็นไหมใกล้ๆกันเลยนะครับไม่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบงานนี้เราก็กดข้ามงานไปนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะครับถ้าเวลาคนตื่นทั้งหมดเนี่ยนะครับคนอาจจะแย่งงานกันเยอะนะครับอันนี้หนึ่งกดเลยดีกว่าเพราะว่าหนึ่งตื่นเร็วกว่าใครนะครับกดรับงานเลยกดรับงานแล้วก็จะมีคำถามให้เราถามนะครับว่าจุดเริ่มต้นคือจุดไหนนะครับเราก็เริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นนะครับคำถามแรกเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าอันนี้เป็นคำถามที่จะต้องตอบนะครับในระหว่างในการที่เราจะต้องทำงานนั่นเองนะครับเหมือนคำถามในการสุ่มคำถามแต่ละคำถามอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเป็นการแบบกดแย่งงานนะครับแล้วก็คำถามที่สองนะครับเลือกคำสั่งจากลูกค้าที่ถูกต้องนะครับก็เราก็ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับก็คือนี่นะครับจำนวนผู้ป่วยนะครับอันยาวๆนั่นเองนะครับแล้วเราก็กดยืนยันป้าบอ่าเพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้รับงานแล้วนะครับในหน้างานนี้นะครับงานจะส่งต่อเข้ามาในคำว่ารับงานแล้วนะครับ คือแท็บอยู่ตอนแรกเราแท็บงานใหม่เนี่ยเราสามารถเลือกรับงานได้นะครับแล้วเราก็รับงานแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยวิ่งงาน Skootar เลยนะครับเดี๋ยวหนึ่งจะมาสอนวิธีคร่าวๆให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับในจุดรายละเอียดรับงานนะครับผมด้านบนสุดนะครับหมายเลขหนึ่งนี้นะครับเป็นหมายเลขที่เราจะต้องไปรับอาหารให้ลูกค้านั่นเองนะครับอันนี้เป็นผู้จัดส่งนะครับคือ call center ของ Skootar นะครับแล้วก็อันนี้หมุดนะครับเป็นหมุดของทางโรงแรมซึ่งเวลาเรากดไปเนี่ยเขาจะพาเรานะครับไปสู่หน้าแผนที่เลยนะครับผมหรือแม้แต่อันอื่นนะครับที่เป็นชื่อของลูกค้าอะไรต่างๆนะครับถ้าเรากดตรงหมุดที่เป็นตัวสีน้ำเงินอย่างเงี้ยก็จะพาไปหาลูกค้าได้เลยนะครับอันนี้นะครับเราสามารถโทรหาจุดที่หนึ่งก่อนได้นะครับก่อนจะไปรับงานนะครับหรือเราไปรับงานได้เลยนะครับสำหรับคำว่ากดเริ่มงานนะครับที่เป็นสีเทาตอนนี้ที่ยังกดงานไม่ได้นะครับ
ในส่วนของตรงปุ่มเริ่มงานนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นสีเทานะครับ เราไม่สามารถกดเริ่มงานได้นะครับ เราต้องกดโทรหาจุดที่หนึ่งก่อนนะครับ และสถานะตรงปุ่มเริ่มงานนะครับ จะเปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีเขียวให้เรากดเริ่มงานได้นะครับ
เรื่อยๆนะครับว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ขอกดปุ๊บแล้วก็ไปที่โรงแรมก่อนแล้วกันนะครับผมเดินทางกันนะครับ
เนื่องจากติดปัญหาด้านความปลอดภัยนะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านะครับที่ไม่อยากให้ภาพนั้นหลุดออกไปนะครับหนึ่งก็ไม่สามารถนะครับเอามาเผยแพร่ให้ทุกคนดูได้นะครับแต่วันนั้นเนี่ยหนึ่งไปวิ่งมาแล้วนะครับก็นะครับเดี๋ยวหนึ่งจะมาบอกนะครับขั้นตอนนะครับรับงานนะครับหลังจากที่เรากดแย่งงานหรือว่าจองงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับได้งานแล้วนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับกดเริ่มงานหรือว่ากดเลือกงานกดแย่งงานมาแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับเดินทางไปที่ถึงจุดแรกนะครับนั่นก็คือจุดที่รับอาหารนะครับหรือว่าร้านอาหารนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละสถานที่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับงานของ Skootar นั่นเองนะครับเมื่อไปถึงนะครับให้ทุกคนนะครับกดคำว่ามาถึงแล้วนะครับผมหลังจากกดคำว่ามาถึงแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับเดินไปที่ศูนย์ที่เขามีมาให้นะครับที่เขาจัดเตรียมมาให้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปหาพี่เขาเลยนะครับเมื่อเดินไปถึงนะครับเขาก็จะมีให้กรอกนะครับรหัส เลขห้าตัวนะครับที่เป็นเลขออเดอร์นะครับเราสามารถดูด้านบนได้นะครับเลขห้าตัวแล้วก็รหัส Skootar ไรเดอร์ของเรานะครับห้าตัวแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ เวลาที่มารับแล้วก็จำนวนชุดที่รับอาหารไปนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละบางจุดนะครับก็สำหรับจุดที่หนึ่งไปเนี่ยจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็รับอาหารจากทางเขามานะครับเมื่อรับมาเสร็จแล้วนะครับเราเอามาไว้ในกระเป๋ารถนั่นเองนะเอามาไว้ในกระเป๋ารถเสร็จแล้วนะครับเราก็กดถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับเราต้องถ่ายให้เห็นนะครับจุดที่เรารับนะครับแล้วก็อีกรูปนึงนะครับเป็นจุดที่เราใส่อาหารในหลังรถแล้วนะครับเมื่อถ่ายรูปเสร็จนะครับเราก็กดบันทึกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดคำว่าเสร็จนะครับ เมื่อกดคำว่าเสร็จเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเด้งมาอีกทีนึงนะครับเหมือนยืนยันนะครับว่ารูปนี้ชัวร์หรือเปล่านะครับเราก็กดบันทึกอีกรอบนึงนะครับนี่นะครับก็เป็นขั้นตอนนะครับการรับอาหารนะครับของทาง Skootar นะครับเมื่อเราไปถึงจุดแรกแล้วนะครับหรือว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยคือจุดที่หนึ่งนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราเลื่อนลงมานิดนึงนะครับเราก็จะเจอนะครับคำว่าโทรหาจุดที่สองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นนะครับว่าจะมีโทรหาจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้านะครับงานของทาง Skootar ที่เป็นโครงการนี้นะครับจะเป็นงานที่อยู่ค่อนข้างที่จะใกล้กันนะครับถ้าเพื่อนๆชินทางหรือว่าชินระยะทางที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถไปส่งงานข้ามขั้นตอนได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามหรือว่าจุดที่สี่นะครับเพื่อนๆสามารถไปจุดที่สองจุดที่ห้าจุดที่หกได้หมดเลยนะครับถ้าบริเวณนั้นเนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าระหว่างจุดที่สองกับจุดที่ห้าเนี่ยอยู่ใกล้กันหรือว่าอยู่ในซอยเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดข้ามไปเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆเลือกจุดที่จะไปส่งนะครับก็ให้ทุกคนนะครับโทรหาจุดที่สองนะครับหรือว่าจุดที่สามจุดที่สี่ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับแต่หนึ่งจะไล่ไปเป็นตาม step แล้วกันนะครับกดโทรหาจุดที่สองนะครับกดโทรหาจุดที่สองเพื่อโทรหาลูกค้านะครับโทรเช็คนะครับว่าลูกค้าเขาตื่นแล้วหรือยังนะครับบางงานของเราเนี่ยเป็นงานเช้านะครับบางทีเนี่ยลูกค้าอาจจะยังไม่ตื่นนะครับเช่นเรารับงานประมาณหกโมงครึ่งตีห้าอะไรแบบนี้นะครับเราโทรไปหาลูกค้าเร็วเนี่ยลูกค้าอาจจะยังไม่ตื่นถ้าลูกค้ายังไม่ตื่นหรือลูกค้ายังไม่รับนะครับถ้าเราชัวร์นะครับว่า มันอยู่บริเวณนั้นจริงๆนะครับเราไปถึงก่อนก็ได้นะครับและเมื่อเราโทรหาลูกค้าอีกรอบนึงนะครับถ้าลูกค้ารับแล้วนะครับเราก็เดินทางไปส่งอาหารให้กับลูกค้านั่นเองนะครับเมื่อไปถึงที่หมายของทางลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านของทางลูกค้าที่เป็นผู้ป่วยนั่นเองนะครับเราก็กดคำว่ามาถึงแล้วเมื่อกดคำว่ามาถึงเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปขั้นตอนถัดไปเลยนะครับนั่นก็คือเราก็เอาอาหารนะครับไปวางไว้จุดที่ลูกค้าของเราหรือผู้ป่วยของเราเนี่ยบอกนะครับว่าเอ้ยให้ให้ไปวางที่ไหนนะครับเช่นหน้าบ้านเขาเช่นใต้อพาร์ตเมนต์เช่นคอนโดเขานะครับที่เป็นจุดที่เขาให้วางไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดถ่ายรูปเหมือนเดิมเลยนะครับเราถ่ายรูปสองรูปเหมือนเดิมนะครับก็รูปแรกนะครับก็เป็นรูปอาหารที่เราวางไว้นะครับวางไว้ตามจุดที่ลูกค้าให้ไว้เองนะครับและรูปที่สองนะครับให้เราถ่ายสถานที่ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าตึกอพาร์ตเมนต์นะครับก็ถ่ายรูปตรงนั้นนะครับให้ชัดเจนนะครับไม่งั้นเนี่ยเวลาเกิดมีปัญหาเนี่ยถ้าทาง Skootar ตรวจสอบมาแล้วรูปเราไม่ชัดเจนนะครับเราอาจจะโดนตรวจสอบได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จนะครับเราก็กดบันทึกเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็กลับเข้ามาคำว่าเสร็จนะครับเมื่อกดคำว่าเสร็จเสร็จแล้วนะครับแสดงว่าเรากดเสร็จงานนั้นแล้วนะครับแต่ว่ากดคำว่าเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีเช็ครูปให้อีกรอบนึงนะครับว่ารูปนี้ถูกต้องหรือเปล่าเราก็กดบันทึกไปอีกรอบนึงนะครับนี่นะครับก็เป็นขั้นตอนของเวลาเราไปส่งงานให้กับลูกค้านะครับก็เสร็จแล้วนะครับไม่ยากเลยนะครับก็คือนะครับโทรหาจุดต่างๆนะครับแล้วก็กดคำว่ามาถึงเมื่อเราไปถึงสถานที่แล้วนะครับแล้วก็กดถ่ายรูปแล้วก็กดเสร็จนะครับเราทำแบบนี้นะครับทุกจุดนะครับตลอดที่มีนะครับในงาน Skootar นะครับซึ่งในวันที่หนึ่งไปวิ่งเนี่ยมีทั้งหมดห้าจุดนะครับหนึ่งก็ใช้ทั้งหมดห้าจุดเลยนะครับก็คือทำอย่างเงี้ยทำแบบเดิมนะครับ pattern เดิมๆนะครับโทรหาลูกค้ากดมาถึงถ่ายรูปกดเสร็จนะครับห้าจุดนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ
เมื่อเสร็จงานทั้งหมด ห้า จุดนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดคำว่าเสร็จแล้วนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็กดจบงานได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดมีปัญหานะครับเดี๋ยวไปดูปัญหาขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ
เดี๋ยวหนึ่งนะครับจะพาไปดูปัญหานะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเวลาเราไปวิ่งงาน Skootar โครงการนี้นั่นเองนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับปัญหาแรกเลยนะครับปัญหาที่จะต้องเจอบ่อยๆเลยนะครับก็คือเราโทรหาลูกค้าไม่ติดเนี่ยหรือว่าโทรหาลูกค้าไม่รับสายเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องโทรหาลูกค้าก่อนนะครับทั้งหมดสามสายนั่นเองนะครับเมื่อโทรหาลูกค้าสามสายเสร็จแล้วนะครับลูกค้าไม่รับนะครับเราจะเว้นช่วงก็ได้นะครับช่วงละหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับถ้าลูกค้าไม่รับนะครับภายในสามครั้งนะครับเราก็โทรหาอีกรอบนึงนะครับแต่จะเป็นโทรหาผู้ประสานงานนะครับผู้ประสานงานนะครับจะเป็นตัวหนังสือสีแดงๆนะครับที่อยู่ในหน้ารายละเอียดรับงานนะครับเขาก็จะเขียนบอกไว้นะครับว่าผู้ประสานงานในกรณีที่ติดต่อนายคนนี้ไม่ได้นะครับจุดๆๆๆบอกไปนะครับเขาจะมีมาให้ประมาณ สองถึงสาม เบอร์นะครับโทรหาผู้ประสานงานทั้งหมดสามครั้งนะครับครั้งละห้านาทีนะครับเว้นช่วงเอาแล้วกันนะครับทุกคนถ้าเราโทรหาผู้ประสานงานไม่ติดขั้นตอนถัดไปนะครับให้เราแคปจอทั้งหมดนะครับที่เราโทรหาลูกค้าโทรหาผู้ประสานงานต่างๆนะครับส่งให้กับทางแอดมินนะครับจะมีปุ่มติดต่อแอดมินนะครับอยู่ด้านขวามือนั่นเองนะครับเมื่อเราส่งเสร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับรอแอดมินทำการแก้ไข ให้นะครับนี่นะครับก็เป็นขั้นตอนการแก้ปัญหาเมื่อเกิดในกรณีแบบนี้นะครับที่สำคัญนะครับเราอย่าให้เบอร์กับผู้ประสานงานเด็ดขาดนะครับเขาเป็นกฎชัดเจนนะครับทุกคนก็นั่นนะครับเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะครับนั่นก็คือปัญหาในกรณีที่หมุดไม่ตรงนะครับหรือว่าหมุดเปลี่ยนที่หรือว่าเราย้ายหมุดนะครับกรณีขั้นตอนการย้ายหมุดนะครับหนึ่งทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับไปดูกันได้เลยนะครับ
ขั้นตอนการแก้หมุดนะครับเวลามีปัญหานะครับเรากดคำว่ายกเลิกแก้ไขและแจ้งปัญหานะครับหลังจากนั้นเราก็กดคำว่าเพิ่มลดแก้ไขสถานที่นะครับ แล้วเราก็กดคำว่าลดจุดนะครับแล้วก็กดคำว่าส่งเรื่องให้แอดมินนะครับแต่ก่อนจะส่งเรื่องให้แอดมินเนี่ยเราต้องระบุนะครับจุดในการลดก่อนนะครับอย่างอันเนี้ยหนึ่งเลือกจุดที่หกนะครับเพราะว่าเป็นจุดสุดท้ายที่มีปัญหา แล้วเราก็กดยืนยันนะครับ แล้วเราก็กดคำว่าแจ้งเพิ่มนะครับแล้วเราก็กลับมาที่เพิ่มลดแก้ไขสถานที่ใหม่นะครับแล้วเราก็กดคำว่าเพิ่มจุด แล้วเราก็เลือกบริษัทนะครับจากนั้นนะครับให้เรากดคำว่าเพิ่มจุดต่อจากจุดที่เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เรามีงานปัญหาที่หกนะครับเราก็กดเพิ่มจุด ต่อนะครับเป็นจุดที่งานที่หกนั่นเองนะครับเดี๋ยวหนึ่งกดให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็กดคำว่าส่งเรื่องให้แอดมินนะครับ และกดยืนยันนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับเพราะเราไม่ต้องแจ้งเพิ่มแล้วนะครับอันนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดคำว่าเสร็จแล้วนะครับ แต่เราต้องกดคำว่ารอแก้ไขงานนะครับเรายังปิดงานไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องรอทางแอดมินนะครับแก้ไขงานให้กับเรานะครับเนื่องจากเราโทรหาลูกค้าไม่ติดเราทำการแก้ไขเองนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับเขาจะโทรกลับมาสอบถามเรานะครับว่า เหตุใดนะครับเราถึงแก้ไขงานอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเมื่อเขาสอบถามข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรานะครับกดปิดงานได้นะครับจากคำว่ารอแก้ไขนะครับจะเปลี่ยนเป็นคำว่าจบงานได้แล้วนะครับอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ต้องรอนะครับต้องรอนะครับเพื่อนๆนะครับอย่ากดปิดงานเองนะครับในขณะที่เรากำลังแก้ไขอะไรแบบนี้อยู่นะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสี่ยงในการโดนแบนได้นะครับทำไปตามระบบนั่นเองนะครับ
ก็นั่นนะครับก็คือขั้นตอนการวิ่งงานนะครับและวันที่หนึ่งออกไปวิ่งงานจริงเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเห็นคลิปจริงๆนะครับแต่ว่าเปิดเผยให้ไม่ได้จริงๆนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับหนึ่งได้ไปวิ่งมาแล้วหนึ่งก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับสำหรับเงินนะครับเงินนี้นะครับจะเข้านะครับทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของเดือนนะครับซึ่งข้อดีของตรงนี้นะครับเราก็จะได้เงินเป็นก้อนนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบริหารเงินดีๆนะครับเพราะว่าสิบห้าวันออกทีนั่นเองนะครับส่วนที่หนึ่งไปวิ่งเนี่ยหนึ่งได้ค่ารอบตอนนั้นนะครับตอนที่หนึ่งไปวิ่งนะครับสองร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับใช้เวลาเพียงแค่สองชั่วโมงเองนะครับไม่ถึงสองชั่วโมงดีด้วยนะครับถ้าหนึ่งไม่มัวแต่อัดคลิปไปนะครับความจริงเนี่ยหนึ่งก็มี footage อยู่นะครับแต่ว่าเอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆดูไม่ได้จริงๆนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปของหนึ่งในวันนี้นะครับก็อาจจะได้ความรู้ไปอาจจะได้เลยนะครับอาจจะวิ่งงานเป็นเลยก็ได้นะครับไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับทุกคนก็คือหนึ่งทำอย่างบอกไว้หมดแล้วนั่นเองนะครับก็ใครอยากจะสมัครนะครับก็ไปสมัครกันได้ที่ เพจ Skootar นะครับหรือลิงก์ด้านล่างนะครับที่หนึ่งทิ้งไว้ให้นะครับที่สำคัญนะครับเวลาเพื่อนๆสมัครนะครับเพื่อนๆอย่าไปสมัครที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สกูต้า นะครับเพราะว่าอันนั้นนะครับจะเป็นสำหรับคนที่ไปสมัครขับ Messenger นั่นเองนะครับแต่โครงการนี้เป็นโครงการแยกนั่นเองนะครับคนที่ขับ Skootar อยู่นะครับก็อาจจะต้องสมัครใหม่เหมือนกันนะครับก็เหมือนเปิดบัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะครับก็ลองสอบถามทางเพจได้เลยนะครับก็วันนี้หนึ่งมีเรื่องมาแชร์เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับอย่างที่บอกใครอยากสมัครไปสมัครลิงก์ที่หนึ่งปักหมุดไว้ได้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ